เวลาไปเดทครั้งแรกสิ่งที่ควรทำก็คือทำให้อีกฝ่ายประทับใจ แต่ก็มีสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเอาไว้ด้วยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ เรื่องที่ไม่ควรพูดคุยในเดทแรกกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมสันชิโร่เช่นเคยครับ เราได้พูดถึงเรื่องที่ควรพูดคุยกันในเดทแรกไปเมื่อตอนที่แล้ว ในทางกลับกันถึงจะคิดหัวข้ออะไรที่จะคุยไม่ออกจริงๆ ก็ยังมีบางเรื่องครับที่ไม่ควรจะคุยในเดทแรก แล้วมีเรื่องอะไรบ้างมาฟังกันในตอนนี้ครับ เนื้อหาในตอนนี้ก็มาจากเว็บ pairs dot l v ครับ เรื่องที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรคุยกันในเดทแรกเขายกขึ้นมาสี่เรื่อง ได้แก่ เรื่องที่หนึ่ง มิโอจิโนฮานาชิ มิโอจิโนฮานาชิ แปลว่าเรื่องญาติสนิท คำว่ามิอุจิ มิอุจิ แปลว่าญาติสนิท ซึ่งซึ่งได้แก่พ่อแม่พี่น้องที่เป็นญาติลำดับที่ติดกับเราครับ เขาบอกว่าเรื่องญาติสนิทอย่างพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ถ้ายังไม่รู้จักกันดีแล้วอยู่ๆไปคุยเนี่ยก็ควรหลีกเลี่ยงมากๆ เพราะอีกฝ่ายอาจจะไม่อยากตอบก็ได้ อย่างเช่น อยู่ๆไปถามเขาว่า お父さんってどういうお仕事をしているのですか？お父さんってどういうお仕事をしているんですか？คุณพ่อทำงานอะไรหรอ คือรูปประโยคเนี่ยดูเป็นรูปที่สุภาพมากๆ ถามแบบใส่โอะใส่โอะไปเรื่อยๆ อาจจะฟังดูแบบสุภาพเรียบร้อย แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะอ่านท่าทางของอีกฝ่ายก่อนครับ ว่าเขาอยากคุยเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้าเขาเปรยๆว่าคุณพ่อทำงานแบบนี้แบบนี้ก็อาจจะถามไปก็ได้แหละมั้ง แต่ก็ต้องดูกันไปแล้วแต่กรณีนะครับ เรื่องที่สองที่ไม่ควรคุยได้แก่ 自分の武勇伝自慢自分の武勇伝自慢แปลว่าเรื่องความเก่งกาจของตัวเอง หรือว่าการโอ้อวด คำว่า武勇伝武勇伝แปลว่าเรื่องราวความเก่งกาจ หรืออาจจะแปลว่าตำนานวีรบุรุษก็ได้ครับ ในที่นี้จะใช้เป็นเหมือนกับวีวีรกรรมเก่งๆในอดีต หรือว่าอีกคำหนึ่งก็คือจิมัง จิมัง การโอ้อวดนั่นเอง ถึงแม้ว่าในอดีตเราจะเก่งกาจสุดยอดขนาดไหน สิ่งที่คู่เดทเขาอยากรู้ คงไม่ใช่เรื่องอดีตความเก่งกาจของเราใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของเราในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถึงจะมีเรื่องราวเก่งกาจหรือว่ามีเรื่องให้อวดมากแค่ไหน ก็รู้แหละว่าอยากคุยเรื่องพวกนี้ เพราะว่าอาจจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นในสายตาของอีกฝ่าย แต่คนฟังเขาอาจจะไม่ได้อยากฟังเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ก็พยายามหลีกเลี่ยงดีกว่าเนาะ เรื่องที่สามได้แก่คาโกโนะเรนไอบานาชิ คาโกโนะเรนไอบานาชิ เรื่องราวความรักในอดีต คำว่าคาโกะ คาโกะแปลว่าอดีตส่วนเรนไอบานาชิ เรนไอบานาชิแปลว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก เขาบอกว่าโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยบางทีเขาก็อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของเขาเกี่ยวกับเรื่องคาโกะโนเรนไอบานาชิหรือว่าเรื่องความรักในอดีตเอาไว้ ถ้าอยู่ๆไปถามเขาก็คงจะรู้สึกไม่ดีเนาะหรือว่าอาจจะแสดงให้เห็นว่าเราหึงเขาก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากบอกตอนนี้แล้วผมก็เห็นด้วยนะกับเรื่องนี้เพราะว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่ต้องรู้ไปซักก็ได้ก็จะได้สบายใจกว่าด้วย ถ้าอีกฝ่ายเขารู้สึกสบายใจเขาไว้ใจเราเดี๋ยวเขาก็จะบอกเราเองแหละครับ และก็เรื่องที่สี่ที่ไม่ควรคุยก็คือชิโมเนตะ ชิโมเนตะ ก็คือเรื่องใต้สะดือคำว่าชิโมเนตะเนี่ยมาจากการรวมสองคำคือคำว่าชิโมะซึ่งเขียนเป็นคันจิตัวข้างล่างแล้วก็เนตะ ที่แปลว่าเรื่องราวหรือว่าไอเดียสำหรับเรื่องราวบางอย่าง พอมารวมกันก็เลยกลายเป็นชิโมเนตะก็คือเรื่องใต้สะดือครับ ถึงแม้ว่าสาวๆบางคนเขาก็ไม่ได้ถืออะไรเวลาพูดเรื่องใต้สะดือกัน แต่ก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป ไหนๆก็อุตส่าห์เป็นเดทแรกแล้วพยายามสร้างความประทับใจที่ดีเพิ่งรู้จักกันก็อย่าพูดเรื่องใต้สะดือหรือว่าชิโมเนตะเลยจะปลอดภัยกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ ชิโมเนตะแบบน่ารักขนาดไหนบางคนเขาก็ไม่ชอบจริงๆเกิดพูดขึ้นมาแล้วเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเราไปเลยก็ได้นะ เอาล่ะครับถ้าใครที่กำลังจะเตรียมตัวไปเดทหรือว่าทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆก็หวังว่าซีรีส์ฝึกเดทในสัปดาห์นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้เราได้พูดถึงสี่เรื่องที่ไม่ควรพูดคุยในเดทแรก ได้แก่ หนึ่ง มิยุจิโนะฮานาชิ มิยุจิโนะฮานาชิเรื่องญาติสนิท สอง จิบุงโนะบุยูเดงจิมัง จิบุงโนะบุยูเดงจิมัง เรื่องความเก่งกาจของตัวเองหรือว่าการโอ้อวด สาม คาโกโนะเร็งไอบานาชิ คาโกโนะเร็งไอบานาชิ เรื่องความรักในอดีต และข้อสี่ชิโมเนตะ ชิโมเนตะเรื่องใต้สะดือ แล้วก็มีคำศัพท์จากสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเหล่านี้ได้แก่ มิวจิ มิวจิญาติสนิทเช่นพ่อแม่พี่น้อง บุยูเดง บุยูเดงเรื่องราวความเก่งกาจ หรือตำนานวีรบุรุษ จิมัง จิมัง การโอ้อวด คาโกะ คาโกะอดีต เรงไอบานาชิ เรงไอบานาชิ เรื่องราวความรัก ชิโมเนตะ ชิโมเนตะเรื่องใต้สะดือ ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้า คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ไปดูคันจิได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify Youtube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ